เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางปวีณา พุดหอม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนกระเทียมวิทยา วันนี้จะมานำเสนอผลงาน Best Practice ด้านสื่อนวัตกรรม เพื่อการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์นั้น ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในภาคเรียนที่ 2 ซึ่งจะมีเนื้อหาเรียนด้วยกันทั้งหมด 6 หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่บรรยากาศของเรา อุณหภูมิอากาศ ความกดอากาศและลม ความชื้น เมฆและฝน และการพยากรณ์อากาศ ซึ่งถ้ากล่าวถึงการเรียนการสอนในหน่วยกระบวนการเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศ ถือได้ว่าหน่วยการเรียนรู้ดังกล่าวนั้น จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของนักเรียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องใกล้ตัวคือเรื่องเมฆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนควรรู้ เนื่องจากสามารถทำนายผลที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันได้ จากการถามตอบและการสอบก่อนเรียนพบว่า นักเรียนไม่สามารถตอบคำถามได้ และมีผลการทดสอบอยู่ในระดับต่ำ นักเรียนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องเมฆค่อนข้างต่ำ ซึ่งกิจกรรม PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในด้านต่างๆ รวมถึงการสร้างสื่อและนวัตกรรมขึ้นมา ดังนั้น ครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งจากสื่อต่างๆ ที่มีอยู่ และมีการพัฒนาสื่อขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ง่ายและเข้าใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่กล่าวมาข้างต้น มีความสำคัญในการนำไปต่อยอด นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยตรง ครูผู้สอนจึงพยายามอย่างยิ่งให้นักเรียนเข้าใจและสามารถนำมาใช้ โดยมีวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้แผนภาพเมฆเมฆาฟ้าเอ๋ย มาเป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ ดังนั้นจึงได้ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้แผนภาพเมฆในการสังเกตเมฆ และให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จุดประสงค์ ข้อที่ 1 ผลิตแผนภาพเมฆเมฆาฟ้าเอ๋ย เพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ข้อที่ 2 เพื่อใช้สื่อการเรียนการสอนเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน ข้อที่ 3 เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยฝึกปฏิบัติจริงในการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ครูผู้สอนได้ใช้หลักการ PDCA ซึ่งมีแบ่งเป็น 4 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้น plan ครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน วิเคราะห์สภาพปัญหา ศึกษาวิธีการผลิตแผนภาพเมฆาฟ้าเอ๋ย และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นดู ครูผู้สอนมีการผลิตแผนภาพเมฆเมฆาฟ้าเอ๋ย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และนำแผนภาพเมฆเมฆาฟ้าเอ๋ยไปใช้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ทำไว้ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นเช็ค มีการทดสอบก่อนเรียน ทดสอบหลังเรียน การประเมินสื่อการเรียนการสอน ภายหลังการนำสื่อไปใช้ ขั้นที่ 4 ขั้น Action มีการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู รวมไปถึงปรับปรุงสื่อ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ข้อที่ 1 ผู้เรียนได้เรียนรู้แผนภาพเมฆเมฆาฟ้าเอ๋ยในการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ข้อที่ 2 ผู้เรียนได้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน ข้อที่ 3 ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยฝึกปฏิบัติจริงในการพัฒนาทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ ผลสัมฤทธิ์ของงาน ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนเพิ่มขึ้น และผู้เรียนได้เรียนผ่านการใช้สื่อเครื่องมือจริง ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนมากกว่าการท่องจำ ทำให้ผู้เรียนสามารถจดจำเนื้อหาได้ดี และลดความเบื่อหน่ายในการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้สื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายและมีคุณภาพ สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ข้อที่ 2 ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในวิชาวิทยาศาสตร์ และได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ข้อ 3 ผู้เรียนมีความพึงพอใจและมีความสนใจในการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้แผนภาพเมฆาฟ้าเอ๋ยนะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมวิดีโอ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ